วันนี้วันที่16ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่25ที่ข้าพเจ้านายกีธเมศปีวารัดขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่รูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าชงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเทิน สมันตาจักกวาเรสุอัตราคัันตุเทวตาสัตธมังมุนีราชาสสสุนันตุสาคขโมคทังสาเคกาเมจรุเปคิริสีคาราตเตจันตลิเควิมาณีทีเประเทจักาเมตรวนาคาเนเคหวัทุมมหิเกตเตปุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวรว่จนนังสัตว์ทวมสุนันทุ ธรรมะสวนการโอยัมปะทันตาธรรมะสวนการโอยัมปะทันตาธรรมะสวนการโอยัมปะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสัลนะงคชามิธรรมังสัลนะงคชามิสังฆังสัลนะงคชามิทุติยัมปิพุทธังสัลนะงคชามิทุติยัมปิธรรมังสัลนะงคชามิทุติยัมปิสังฆังสัลนะงคชามิ ตัติยมปิพุทธังสารนังขจามิตัติยมปิธรรมังสารนังขจามิตัติยมปิสังขังสารนังขจามินัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพานัตถิเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพาเอวัมเมสุตังเอกังสมัยังภควา สักเกสุวิหารติกัปิละวัตุสมิงมหาวะเนมะหะตาภิกขุสังเคนะสิทสัตทิงปัญจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสัสพเพเหวะอระหันเตหิทสหิจะโรกธาตุหิเทะวะตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหูติพระขวันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอาทาโข จตุนังสุทาวสากายิกานังเทวานังเอตะทโะหสิอะยังโหพัคาวาักเกสุวิหารติกัปิละวัตุสมิงมหาวะนมะาตาพิกขุสังเคนะสิทธังปัญจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัสหิ จารโรกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติพักควันตังทัสสนายะพิกุสังคัญจะยันนูยะมะยามติเยนะภักควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภักาวโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยามติพาเสยามติอาัโาข ตาเทวตาเสยยะถาปินามะภระวาปุริโสสัม,มิชชิตังวาพาหังปะสาเรยะปะสาติตังวาพาหังสัม,มิชเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราอันตราหิตา พระาวโตปุระโสปาตุระหังสุอะทกโขตาเทวตาพระวันตังอะภิวาเทวตาเอกมันตังอะถังสุเอกมันตังทิตาโขเอตาพระคะวตะเทวตาพระขะวโตสันติเกอีมังพาถังอะพาสิกมหาสัมโยปะวะนัสสมิงเทวกายา สามาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสามายังทัขีตายเยวะอาปาราชิตสังคันติอัตาโขอ,อาปาราเทวตาพระควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตะตะภิกขโวสามาทหังสุติตังอัตโนอุชุกะมะักังสุ สารถีวะเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอาตโขอาปราเทวตาพระคาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรลีรังอินทขีลังโอหัจจมมะเนชาเตจารันติ สุทาวิมาราจักขุมตา,าตาสุธันตาสุสูนาคาติอาฐโขอประปาราเทวตาภรควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกยจิพุทธังสรารนางคาตาเสนเตคมิสันติอะอป,ปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะพิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปาติตาหงติตถาคตังทัสสานายะภิกุสังคัญจะเยปิเตพิกขเวอเีสุงอตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภพคพวาภควันตานัง เอตปเัปะ r a m a y e เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอะนาคตะมัดทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวันตังพระขวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติ สยยะถาปิกไมหังเอตารหิอาจิคิสามิพิกเขเวเทวกายานังนามามิกิตยยสามิพิกเขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกเขเวเทว,วกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมะนะสิกาโรทะภาสิาสามิติเอวัมพันเตติ โธเตภิขกขพภะควตโตปัจจัดโสสุงภะควาเอตะทโวจะสิโรกะมนุษกัสสามิยัตถภูมมาทัสสีตาเยตสีตาคิริครับพระรังปะหิตตตาสามาหิตาตุถูสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทะตมะนณสาสุทธา วิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตัตวาวะเนกาปิลว,ะะว,วัฏเเวตะโตอามันตยิสัทธสาวเกสาสสเนระเตเทวกายานังอภิกันตาเตวิชานาัฏพิกโวเตจะอาตัปรรมกุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาปุระหหยานังอมนุสสนะทะสัสสนังอเปเก สัตมัตถคุงสหัสสังอธทะสัตริงสตังเอเตสหัสสานังอมนุษย์สานะมัทธสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภพพาพุตาอะหงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักกุมาตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเสนรเต เทวกายานังอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏฐาอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนังฉะสหัสสา เหมวัตายักขานานัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสีโนโมทัมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติงวะนังยักขานานัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสีโนโมทัมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสีโนโมทัมนาภิกกรมุงภิกขุนังสมิติงวะนางคุมพิโรราชาราชากะิโกเวปุลัสะ นิเวสนางพินโยนังสัตะสหสังยักษานังปะยรุปาสติกุมพิโรราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตารถโัลษาสติคันทัพพานังอาทิปฏิมหาราชายัสสัสิโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทานามหาภรัยทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสสีโนโมทามนาพิกามุ้พิกูนังสมิติงวะนัง ท้าขีนันจติสังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานางอาทิปฏิมหาราชายสาสศิโสปุตตาปิตัสะพระหโวอินทามานามหาภารายทิมันโตชุติมันโตว,วันนามันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงว่านัง ปัจฉิมันจะทีสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคาหนังอาทิตปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาหโวอินทามานาหะภรไรทิมันโตชุติมันโตว,วันนันโตยัสสิโนโมทามานาภิกขามุงทิขูนังสมิติงวะนังอุตรัญจะทีสังราชากุเวโรตาปัสสาสติยักขานัง อาทิปฏิมหาราชายาสัสสีโสปุตตาปิตัสสะพหาหโวอินทามานาหาภารายทิมันโตชุติมันโตว,วันนมันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกามุงภิกูนังสม,มิติงวนางปุริมันทิสังทัตตารัตโถทักขีเนนะวิลุหะโกปัชิเมนะวิลุปะโขกุเวโรอ,อุต,ตรังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจัตุโรทิสา ทัตทันลมานาอถังสุวะเนกาปิลวัฒวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธามายากุเวนทุเวเตนทุวิตูจวิตุโตสหะจันทโนกามะเสโถจะกินทุมันทุนิพันทุนินิทันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะ เทวสูตโตจะมาตาริจิตเสนโนจะคันทัพโพนโรราชาชาโนสะโพอากูปัญจสิโคเจวติมพะรูสุริยะวะัตชากาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราลาชุพิโมทะมานาอาภิกกามุงพิกขูนังสามิติงวะนัง อัาคูนาพระสานาคาเวสาลาสหตัดชากากรมพระรัตตาอาคูปายาคาสาหยาติปิยามุนาทตารัตถา,าจะอาคูนาคยายะสัสสโนอะเวอะเอราเอราวะโน มหานาโคโสปาคาสม,มิติงวะนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาพ,พิชาปาคัคขิวิสุทธาจากักขูเวหาสยาเตวะนมัชฌัปต,ตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตธา,านาคาราชา นามาศีสุปันนโตเขมะมากาสิกพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุปธวะหยันตานาคาสุปันนาสาระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสม,มุทังอสุราสิตาพาตารวาสะวะสัเสเตอิทิมันโตยสัสสีโนการะกัญชา มหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจปะปหาราโทนมุจีสหสตันจะพริปุตตานังสัพเพเวโรจะมานากาสันในหิตวาพระริงเสนังลาหุพัทธาระปปาคะมุง สมโยธานิพัฒทันเตภิกขูนังสม,มิติงวะนังอาโปจะเทโวปัทภีจะเตโชว,วายโยตัทาขามุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสะส,สหเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายะสะสีโนทเสเตทสัสธากากายาสัพเพ นานัตตาว,วันนี้โหนที่มันโตชุติมันโตว,วันนวมันโตยะสัสสีโนโมโทมานาภิการรมุงภิกขูนังสาม,มิติงวะนังเวนทูจัตเทวาสาหารีจะอสามาจะทุเวยะมาจันทัสูป,ปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขีตาสุริยัสูป,ปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขีตานักขีตานิปุรักขีตาวาอาคูมันทภพลา หากาวสูดังวาสโวเโสโตสักโกปาคะปุรินทะโททะเททะสตเททัสธากายาสัเพนานัตตาวนิโนโอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนาันโตยัสสีโนโมทัมนาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชะละมักคิสีขาลิวะอริทากาจะโลชาจะอุม,มาปุพะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอัจจุตาจะอนเนชากาสูเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวาสวาเนสิโนทัเสเตทัศสถากายาสัพเพนานัตตะวนันนิโนยทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะมันโต ยาสัสสีโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสาม,มิติงวานังสมานามหาสมานามานุสามาหามานุตุตมานุสุตตมาขินทาปะกูสิกาอาคูอาคูนโมปะทูสิกาอัถา,าคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปราคามหา ปารคาอาคูเทวายัสาสิโนทัเสเตทัศธากายาสาเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติวันโตว,วันนาวันโตยัสาสินโนโมทัมานาภิกขามุงภิกขูนังสาม,มิติงวะนังสุกาการุม,มาอารุณาอาคูเวคาณสาสหาโอทาตะไครหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามตาหาระขะชา มิสกาจะยะสัสสีโนธนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภาิวัสติทะเสเตเทะัสธะากาเกกายาสัพเพนานัตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัสสีโนโมทามานาพิกามุงพิกขุนังสม,มิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสีโนลัมพิตากา ลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอถา,าคูปรนิมมิตาทเสเต,เตทัสถากายกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทัมานาภิกขามุงภิกขูนังสม,มิติงวะนังสักเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะ อาขันชุงเย,ยจันเย,ยสัทิสาสหปวุทธ,ธาชาติมัคคีลังโกคตินนะมะนาสะวังทักเขโมขาตารังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพรหม,มาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหะสนางกุม,มาโรติโสจะโสปาคะ สมิติมันังสหัจพรหม,มโรกานังมหาพรม,มะทิติทิติตอุปปันโนชุติมันโตพิสมาก,กายโยยะสัสสีโสทัสเฐถะอิสราอาคูปัจเจกะวะสวัติโนเตสัญจะมัชชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพรัม,มเกสมาระเสนาอาภิกาม,มิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอทะไยหะทะพันธะทะราเคนะพันธมุตพันธมัตถุโอสมันตาปาริวาเท,ทเรทะมาโวมุนจิทะโคตินังอิติตัตะ มหาเสโนไกหาเสนังอเปเสย,ยิปานินาตระมาหัจจสรังกัตวานะเพระวังยะถา,าปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิตชุโกตทาโสปัญจทาวัตติ สังกุธโตอสศยังวเสตันจะสพังอาิญญายะวะวะัคขิตาวานะจักปุมาตโตอามันตายิศสัทธาสาวเกศาสนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาัฐภิกขโวเตจะอาตปรมกุงสุตวาพุทธัสสาสะสาสนังวีตะตาเคหิปักกามุงเนสัง โลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตตสังคามาพระยาตีตายะสัตสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเต,เตชะเนสุตาติ